วันนี้ก็จะ
เย
อ่า
มีวันนี้เราจะมีภารกิจ
้
แล้วพับจอทำไม
อะไรนะครับพี่ก้อง challenge ให้ทีมเราวันนี้
เราต้อง Kill and Assist ใช่ไหมทุกคนต้องทำได้
Kill and Assist ทุกคนต้องทำได้
ใช่ใช่
อ่ะแล้วผมถามพวกพี่หน่อยว่าไหนๆก็เรามาครบแก๊งกันแล้วเนี่ยเราจะไปที่ความยากระดับไหนดีครับเชี่ยวชาญตำนานหรือว่ายากเฉยๆ
อืม
ยากเฉย
อันนี้บัสให้พี่พี่เลือกเลย
<laughs> ยากจริงมึงตอบมาได้เต็มปากมากเติ้ล
อืม <laughs>
แต่นี้ยังไงก็ต้องมีโซเจนคนหนึ่งแหละครับเพราะว่ามันบังคับให้เล่น
ๆโซเจนโซเจน
โซเจนหนึ่งคน
ไอหมักจองเลยไอนี่จอง
ได้ครับ
โอเค
เลยชอบอยากแอคด้วย
ผมไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าเกิดฮิว
อยากแอคด้วย
พอพอเด่นพอเด่น
ได้เลยพี่
ไปเล่นซาเลียนะไปเล่นซาเลียนะ
บะ
พี่เล่นทะเลเลยพี่เล่นทะเลเลย
ได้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 
อ้าวอุ้ย
งั้นบาสขอเป็นคาซิดี้แล้วกัน
ขอบ ขอบคุณพี่ก้องมากที่
อ่า
ไหนดู
พี่ก้องเล่น
ตัว
ดิดู
แท้ง
เมนเลย
ดูดิดูดิ
ผมผมผมระแวงแท้งบาสมากเลยอ่ะ
เออพี่
ไหวชิวพี่ไหวชิวเฮ้ยพี่ไม่ไหวแล้วพี่โลแตกพี่โล
ไหวไหวพี่ เก้าดอลมาขอบคุณมากครับสนับสนุนเกมครับ
ในช่องแชทซอฟกล้องคะเราอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะเราเหลือบไปเห็นแล้วก็ว่าเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
สนับสนุนเกมครับ
ใช่โอ้ยผมพิ้วนะเนี่ยผมพิ้วนะเนี่ยผมพิ้วนะเนี่ยผม
ผิวผิวหมักผิว
โอ้ย
พิวอยู่พี่พิวอยู่พิวจริง
พิ้วพิ้ว
ผิวผิวอยู่
ไอหมาเนี่ยพิวมากเลย
อ๋อหมาพิ้วเหรอไม่ใช่ผมเหรอ
มาผิวว่ากัดหลังใหญ่เลยกัดหลังใหญ่เลย
โอ้ยโอ้ย
กันหลังเดาะเลยดิ
หลังเวอร์เลยอะอุ้ยทำไมวะหมักมึงมึงเป็นคนแบบลีลาเยอะเหมือนกันนะหมาปุ๊บต้องเพื่อน
อันนี้เราเล่นหมด
ใช่ใช่มันแบบ
เฮ้ย
เชี่ยวชาญแล้วใช่ไหมคะ
เอ็กเปิร์ครับ
คือยิงไม่แม่น
ใช่ครับพี่
เปิด
แต่ว่า
เอ็กเปิร์ครับผม
เลยเปิด
ลีลาในการทุบปั๊บ
คือซอฟบอกว่านี่นี่เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่
พี่ซอฟบอกว่ามันง่ายไปใช่ไหมครับ
จริง
เปิดแล้วใช่ไหม
หรือว่าเราต้องไป legendary พี่ซอฟ
ไม่ก็งงว่ามันดูน้อยๆแปลกๆหรือเปล่า
นี่ซอฟซอฟยังสงสัย
หรือว่าเราต้องไป
เออ
ซอฟยังสงสัย
legendary
เธอเธอ
หายไปละ
เธอเธอเอาแป้งให้หน่อย
แป้งมาหน่อยแป้งอะไรก็ได้
โอ้โอ้ยเอ้า
พังหมดครับพังหมด
เฮ้ยซอฟ
เอ้ย
ล้มล้มล้มเฮ้ยตัวฮิวเราล้มระวังนะระวังนะครับ
ล้มซอฟล้มเฮียเฮีย
เออฮิวล้มนะฮิวล้มนะฮิวล้มนะ
ซอฟล้มซอฟล้ม
โอเคฮิวล้มแล้วกูเดินมาทำไมเนี่ยฮิวล้มกูเดินมา
หลบไหวไหมเนี่ยมันไก่
เอ้ยผมล้มทำ
ทำไมเนี่ย
โอ้ยไก่
ฮิวเลย
เราล้มหมด
ไก่
เฮียเฮีย
เลยพี่ก้องพี่ก้องเราล้มหมดแล้วพี่ก้อง
อู้
เฮียเฮีย
พี่ก้องเราล้มหมดแล้วพี่
ไก่
ยิงอยู่
เฮียหมากัดป้อมเฮียหมากัด
เอ้า พี่
เออ
บ้าน
ต้น
โอ้ยพี่ก้องล้ม
<laughs>
<laughs>
เราล้มด้วยกันเหรอเนี่ย
เราล้มหมดเลยเหรอชุบเลยครับ
โอ้ my god
พี่ก้องชุบผมเลยได้ไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ได้ได้ได้
ได้เลยพี่
ไหวไหมเนี่ยโอ้เลือดก็อ่อนเมื่อ้กี้ไม่น่ารัก
โอ โอ
โอ้
้
เฟลเฟลแล้ว
เย่แล้วโอ้เย่แล้ว
ชุบแล้วชุบ
กัด
เฟลแล้ว
แล้วเออชุบแล้ว
พี่ก้องพี่ก้องโอ้ยผมเกิดพี่ผม
เออ
เฮียกูตายว่ะกูตายกูตาย
เกิดผมเกิดผมเกิดโอ้ยโอ้ยเอ้ย
บาส
เออ
ผมว่ามันแปลกๆ
โอ้
<laughs>
ผมพี่เรียกกันเลยเดี๋ยวผมแบกเองนี่
โอเคได้
นี่
งั้นก็ตามที่พี่บาสว่าเดี๋ยวผมแบกเอ้ยเดี๋ยวพี่บาสแบกนะ
ผมอยากผมอยากให้บาสทำท่านี้ครับบาสทำท่านี้ครับ
เออผมแบกเอง ตาไหนพี่
<laughs> โอ้ยได้
<laughs> เหนื่อยแล้วพี่ผมทำทีเดียวนี่คือผมหอบแล้วนะ
พี่เติ้ลเราไปกันค่ะพี่เติ้ล
อ๋อครับ
อันนี้พี่เติ้ลเล่นใช่ไหมคะ
พี่หมักครับพี่หมัก
เอ่อ สมัครครับผม
พี่หมักเล่น
อ่า
อ๋อพี่หมักพี่หมักพี่หมักเล่นโอเคค่ะ
ไอ้ไอ้ที่ล้มเหลวล้มเหลวเลยรอบเนี้ยหมักหมักทั้งนั้นครับ
<laughs> เติ้ลกูดูไม่ดี
อยากกินเย็นตาโฟ
<laughs> กูจะอยาก
ไม่รู้ทำไมอยู่ๆแม่งได้กินเย็นตาโฟขึ้นมาเลยอยากกิน
อยากกินอะไรตอนนี้
อยากกินเหมือนกันพี่เย็นตาโฟ
เนอะ
อ้าวนี่น้องก็อยากกินนะ
ใช่ใช่
กินปลาหมึกกรอบอ่ะลองนึกภาพไปน้องกินปลาหมึกกรอบที่อยู่คู่กับซอสเต้าหู้ยี้อ่ะมันจะขนาด
เออ
<chuckles> มันไปปลาหมึกกรอบได้ยังไงนะ
เออสุดยอด
เออ มันมีหมึกกรอบในอ๋อตัวเมื่อกี้ตัวดูดหรือเหมือนหมึกกรอบเหรอ
เออสงสัย
อ๋
เออ
เออ
อ
แล้วกูก็อยากกินตัวดูด
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับโอ้ง่ายผมว่า
จินตนาการเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันง่าย
เราไปโหมด Legend ก็ได้นะเอาจริงๆแล้วถ้าพวกเรารวมพลังกันอย่างนี้
บาสบาสบาส เราล้มล้มล้มไม่พักเลยเมื่อกี้
เออ เมื่อกี้มีคนเมื่อกี้
นี้
เนี่ยบาส
อยากกินเย็นตาโฟครับ
เมื่อกี้ดาวเมื่อกี้ดาวกันสามแล้วนะง่ายอ่ะ
ง่ายพี่
เหมือนเราลืมช็อตเมื่อกี้ไป
คือถ้าตราบใดที่มันยังไม่ขึ้นว่า
อันนี้
mission fail คือง่าย เฮ้ยตัวนี้ไอตัวนี้แอบมาไอตัวนี้แอบ
มาดูด
ดู
มาข้างหลัง
ผมมาดูดผมมาดูด
ดูดูดูพี่ก้องโดนพี่พี่ก้องโดน
ช่วยยังไงดีช่วยยังไงดีผมไม่มี
ช่วย
โอ้ยต้อง
skill ผมไม่มี
พี่ก้องหน่อยดูช่วย
ปกป้องแคลร์
skill
พี่ก้องหน่อยดู
เออเออ
ช่วยพี่ก้องหน่อยดู
ลองดาว
พังหมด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 
ช่วยพี่ก้องหน่อยดู
มัน
ช่วยพี่ก้องเราต้องช่วยพี่ก้องเราต้องช่วยพี่ก้อง
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ต้องมา
ไม่โดน
สี่สาม
ยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
สองเฮ้ยมันดูดมันดูดแคร์มันดูดแคร์
โอ้ยมันดูดแคลร์มันดูดแคลร์
ช่วยแคร์ก่อนช่วย
โอเคมาดูแค่มาดูแค่
ระวัง
แคร์ก่อนเออ
มาดูแค่แป๊บนึงผมช่วยพี่ก้องผม
พยายามช่วยแค
ผม
ช่วยพี่ก้องผม
ลร์อยู่
เองผมเอง
ช่วยพี่ก้อง
เดี๋ยวกัน
ผมเองผมเอง
ช่วยแคร์ก่อนเร็วแคร์
ช่วยแค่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 เราปกป้องแค่เราปกป้องแค่
แกแกผมคิวคิวคิวอยู่ผมคิวอยู่ผมคิวอยู่
โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคสวย
ปล่อยให้แคมโดนซะบ้างอ่ะ
โอ้ย
เออจริงๆเพราะแคร์แหลมเยอะเลยแคร์แหลมเยอะมาก
โอ้ยใจเย็น
เฮ้ยบอสครบแล้วนี่ใช่ไหม
ครบแล้วพี่ครบแล้วครับครบแล้ว
ยืนไม่รู้เรื่อง
ใช่ใช่
เออทีมเราครบแล้ว
อ่าครบแล้วนี่ก็
เย
ทีนี้ใครจะฆ่าก็ได้ละ
้
แคร์แหลมแคร์แหลม
อ่าใครฆ่าก็ได้แล้วเราครบแล้วเราครบแล้ว
ทีนี้ใครฆ่าก็ได้แล้วครับผม พี่เติ้ลพี่สมัครพี่พี่ลองโดดลงไปดูไหมพี่
โดดลงไปข้างล่างเนี่ยเหรอครับ
ใช่พี่ว่าตายไหม
โอ้โห
มันมีอะไรให้เก็บอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้
ไอ้บา
ตาย
ย
สโอ้โห บาส
ชุบหน่อย ชุบหน่อย
บาส เรียกข้างหน้า
โอเคพี่
อ่ะ
ข้างหน้าจะไม่เชื่อบาสอีกแล้วอ่ะข้างหน้าจะไม่
ตายตายตายอันนี้ตายจริง
เออเชื่อมัน
เชื่อบาสอีกแล้วอ่ะ ผมไปฟังพี่ก้องดีกว่าผมเดินตามพี่ก้องดีกว่าผมเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้เข้าเข้าห้องเมื่อกี้นี้
ผ่านที
อุ้ยเจียวหัว
เออเข้าเข้าห้องเมื่อกี้นี้หันไปทางไหนอ่ะ ไอ้ คนคนหนึ่งบังคับเมาส์บังคับคีย์บอร์ดยากนะ ทีมบุฟเฟ่ขออนุญาตเพิ่มนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินให้ส่วนพี่เติ้ลจะยิงให้ผม เฮียพูดถูกพูดถูกหมดแล้ว
<chuckles> อันนี้พี่เล่นแบบนั้นจริงๆเหรอเนี่ย
ครับเล่นเล่นคนละครึ่งครับเติ้ลเมาส์ผมคีย์บอร์ด
เดี๋ยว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 นะ
ทางนู้นมึงจะเดินออกไปทำไมแล้วเดี๋ยวผมจะเดินให้ ไม่ใช่มึงหันทางในรถไฟส่วนพี่เติ้ลจะยิงให้ผม
ทุกคนครับทุกคนหลังกลับมาดูข้างหลังกันครับ
เออ
<laughs> ขอโทษผมเหมือนเด็กเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
ยอด
เออคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
อย่าไปยิงเขาเออ นั่นแน่นั่นแน่ตรงนู้นตรงนู้น
ได้ได้ผมช่วยยิงอยู่
ไอ้หัวมันหายไปไหนนะ
ตรงนู้นขอบคุณมากพี่ก้อง โอ้พี่ก้องดูแลผมดีมากเลยอ่ะพี่ก้องดูแล
ผมช่วยเขาฝั่งนู้นเขายิงด้วย
support ผมดีมากเลยอ่ะ
<laughs>
ถ้าเป็นบาสนะมันบอกให้ผมโดดลงไปแล้วพี่พี่หมักลองโดดลงไป
พี่เติ้ลพี่สมัครพี่พี่ลองโดดลงไปดูไหมพี่
<laughs> สุดยอด เรียกว่าแม่
ตัวอัม
บาสนี่แม่งสร้างสร้างความร้าวฉานนะ
<laughs>
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ก้องมาวันนี้นี่มาคนเดียวป่ะครับ
ชอบมาคนเดียวครับ
ชอบชอบชอบเดียว
ครับผม
แล้วเวลาเล่น
อะไรที่สำคัญที่สุดในการเล่น
ผมว่าขึ้นอยู่กับ map ด้วย
แค่ map map
map สำคัญ พี่ว่าทีมพี่มีซับดี อะไรวะคำว่าอะไรวะ โอ้โห
พี่ซอมครับวันนี้มาทำอะไรกันฮะ
วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันกับเกม Over
โอ้ยแต่ไม่ทันไรครับทีมพี่บาสธีตวัฒน์กับพี่เติ้ลซอฟบอมเนี่ยจับคะแนนเท่าเยอรมันบราซิลแล้ว เจ็ดหนึ่ง เลยเนี่ยแล้วนำก่อนแปดหนึ่งแล้วอัตตีต่อเลยครับสามสองห้าปัง
อุ้ยสวยเมื่อกี้โดนไปดึกครับผมนะฮะและยังติด mark อยู่เรียบร้อยระเบิดครับแต่ว่าเพื่อนฝั่งตรงข้ามเขาตายหมดแล้วตอนนี้กลายเป็นฝั่งนะครับพี่ซอฟ
โอ้โหสวยมาก
นะครับ GAMER ที่นำรัวๆเลยครับ
ใช่ฮะสิบสี่ต่อแปดแล้วตอนนี้บอกเลยตึงมากๆแล้วอีกรอบหนึ่งเอียตีเดียวซีบอสวยครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่พี่ก้องมีพี่ก้องมีอติ
พี่ก้องมา
พี่ก้องยิงพี่ก้องโดนไปเป้านี่แต่พี่ก้องลอยได้
พี่ก้องไม่ยิงอ่ะ
BadNessGAMER เราอย่างตึง
เฮ้ยมีคนล่วง damage เพิ่มอีกเหลือแค่สาม kill ครับก็ชนะไปเลยทีมพี่ซอฟของ Badness ว่าไงต่อเหลือสอง kill ยังไงไล่ยิงต่อเรื่อยๆพยายามจะเอาแก้วคืนมาแบบที่พี่ตะวันแล้วที่เติ้ลแต่ไม่พอบุรีตักตกเรื่อยๆเอาเบิร์ตตกกระแพงและเรียบร้อยครับ
เป็นฝั่ง
ฮะ ทีมไงทีมมันมันมันพหูพจน์อะนึกออกว่ามันไม่ใช่พี่คนเดียว